สวัสดีครับผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมตอนนี้ครับ ทีมงานสจ.นฤมลนะครับ วันนี้พาผู้ชมมาชมบรรยากาศการ กลับเข้าฝั่งนะครับ ที่ท่าเทียบเรือปัตตานี ตอนนี้เราอยู่ที่ ท่าเรือ ประมงนะครับ บริเวณทะเลที่มาส่งพี่ๆเขาครับ เมื่อกี้ ได้ออกไปหาปูหาปลานะครับ นี่เป็นบรรยากาศการเข้าฝั่งนะครับ ก็จะมีเรือ ออกบ้างเข้าบ้างนะครับ ผ่านกันไปมานะครับ ตอนนี้เราก็พยายามหลบหลีกนะครับ เพื่อให้ทางเรือที่กำลังลากออกมานะครับ เจริญกิจ 28 นะครับ ทุกท่านโชคดีมีชัยเดินทางปลอดภัยครับผม ตอนนี้เราอยู่บนเรือ ลากนะครับ ผู้ชมได้ดูบรรยากาศ ภายในเรือนะครับประมาณนี้นะครับ เรือลากเรือยนต์ครับผม บรรยากาศขาเข้านะครับ จะมี เรือประมงแล้วก็เรือ อุตสาหกรรมนะครับ ดูดเลนดูดลอกคลองบึงนะครับ บรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างอบอุ่นนะครับ ที่ท่าเรือปัตตานีนะครับ บรรยากาศ โอ้เห็นเป็นไฟ เรือปั่นไฟนะครับ น่าจะเทสระบบไฟนะครับ พี่ๆเขาน่าจะเทสระบบไฟนะครับ เรือปั่นไฟ ให้ผู้ชมได้ดูบรรยากาศนี่ก็คือขนาดตอนกลางวันเรือ บนไฟบนเรือยังเห็นชัดเจนขนาดนี้ครับ ตอนกลางคืนจะขนาดไหนครับผู้ชมครับ นี่ครับบรรยากาศครับ ที่เขาน่าจะเทสระบบไฟนะครับ บรรยากาศด้านบนก็จะเป็นการซ่อมทนุบำรุงเรือนะครับ บางลำก็เตรียมอวนเตรียม ลอกเตรียมบอกนะครับ นี่ก็ชะลอให้ พี่เขาได้ผ่านไปก่อนนะครับ บรรยากาศภายในเรือนะครับ ทีมงานนะครับ อันนี้เรืออะไรนะครับต้น เรือเรือรอบปลาแดงใหญ่นะครับนี่ครับ
นี่เรือรอบปลาแดงใหญ่
โอ้ บรรยากาศ เรือรอบปลาแดงใหญ่ ฝั่งนี้ก็จะมี พี่ๆเขารอที่จะออกก็เหมือนกันบางลำก็รอ ปรับปรุงนะครับซ่อมแซมเรือนะครับ หลายลำหลายขนาดเลยนะครับ ที่ท่าเรือปัตตานีนะครับ ผมให้ดูบรรยากาศใกล้ๆนะครับเนี่ยด้านขวามือนะครับพี่ๆเขา โอ้ เรือลอบปลาแดงใหญ่นะครับ โอ้ขี่ติดกันเลยนะครับเนี่ย ขี่เรืออยู่ใกล้ๆกันนะครับเนี่ย เริ่มออกห่างไปแล้วครับ สุดยอดทีมงาน คุณภาพ ขาเข้าฝั่งแล้วนะครับใกล้ถึงตรงที่เรือลากของเราเทียบ เมื่อเช้าแล้วนะครับตรงที่ ลากออกไปเมื่อเช้านะครับ ท่านผู้ชมรับชมอยู่ที่ไหน จังหวัดอะไรหรือว่าพี่น้อง ทางต่างประเทศนะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ได้นะครับผม คอมเมนต์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับทีมงานของเราได้ มีแรงฮึดสู้นะครับได้ออกมาถ่ายชมบรรยากาศให้ได้ดูนะครับ น่าจะมีช่วงบ่ายๆอีกนะครับในการลากเรือออกถ้าเราไม่ติดภารกิจอะไรก็จะมา พาพี่น้องท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่น้ำแข็งนะครับใส่น้ำแข็งเก็บกับตุนความเย็นนะครับ นะครับ ชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศท่าเรือประมงจังหวัดปัตตานีครับ ก็จะมาถึงที่เทียบเรือแล้วนะครับที่เทียบเรือของเรานะครับ พี่ๆเขากำลัง ขนปูปลานาน้ำขึ้นเรืออยู่นะครับโน่นขึ้นรถนะครับ บรรยากาศ ครับบรรยากาศครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ ทีมงานของเราวันนี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ วันนี้ทีมงานสจ.นฤมลกับโคตรสาขาพาพี่น้องมาชมบรรยากาศท่าเรือปัตตานีครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ